ร้านลาบ แอล เอ นะครับที่ หน้าปากซอยลาดพร้าวห้าสิบเอ็ดนะครับความอร่อยไม่ต้องพูดถึงการันตีได้เพราะว่าทำมานานแล้วแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับพี่น้องครับลาบก้อยส้มตำตำบักกะท่อนก็มีนะครับคนทำมาหากินบ้านเฮานะครับฝากร้านอีพออีแมนเดอร์ผู้ใดมาแถวนี้ลาดพร้าว ห้าสิบเอ็ดผ่านบ่ได้ เขาจะมีกระดูกอ่อนอยู่ด้วยติดมาด้วย แล้วก็มีมันอยู่นิดๆ
จุดเริ่มต้นก็คือจากศูนย์เลยแหละ มาใหม่ๆนั่งไห้เลย ขายบ่ได้ใจแล้วเพิ่นบอกว่า โอ๊ย กลับบ้านไปเบิ่งลูกเถอะ
และขอฝากไว้ด้วยนะครับเจซูมินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลตับไขมันในเลือดสูงไขมันพอกตับขับแอลกอฮอล์สายดื่มสายปาร์ตี้ตื่นมาไม่ปวดหัวผลิตจากสมุนไพรหลายชนิดนะครับติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท แอล พี สองสอง หรือว่าไปที่เพจเจซูมินนะครับ นาวะครับ นาวะครับ
จ้ายี่สิบบาทจ้า
นาวะครับนาวะครับหลวงพ่อ
นาว หลวงพ่อซื้อบ่ได้
เหมาแจกบ่ล่ะเศร้าบาทเนาะ จักบาทนี่จักถุงนี่หนึ่ง
แปดสิบ
ถุงเท่าไหร่ก่อน
ถุงละเก้าบาท
ถุงละเศร้าบาทเหมาบ่
ถุงนี้ก็แปดสิบแล้ว
แปดสิบอันนี้ก็แปดสิบอันนี้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยแปดสิบเนาะ
ร้อยแปดสิบบาท
แจกเลยเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ ลาดพร้าวห้าสิบเอ็ดนะครับวันนี้มา ร้านลาบ แอล เอ แต่ว่าเห็นมะนาวแม่เขาขายมะนาวอยู่ก็เลยเหมามะนาวเอามาแจกพี่ๆน้องๆเอาไปชิมกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลาบ แอล เอ นะครับสวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะ
ลาบ แอล เอ นี่ ลาบ แอล เอ ขออนุญาตครับแม่ เออติดเติบ ลาบ แอล เอ แปลว่า แอล เอ คือลอสแองเจลิสแหละแม่
ร้อยเอ็ดค่ะ
แอล เอ ร้อยเอ็ด
จ้า
โอ้ยตรงนี้เขาอยู่ซอยอย่างก่อนลาดพร้าวหา
ลาดพร้าวห้าสิบเอ็ดค่ะ
หาสิบเอ็ดแม่เปิดมาจากปีแล้วครับนี่
เปิดมาประมาณสิบห้าปีแล้วค่ะ
สิบห้าปีมามาเบิงทางในก่อนมาเบิงเป็นตะแซ่บเด็กไก่ย่างข้อหมูย่างไอ้
ห้าปี
ค่ะ
แม่เฮา ป้าคือหลายแต่แม่นี่ พูดน่ะ พี่น้องเบิ่งนะอันนี้ก็คือไก่ย่างมาแม่
ค่ะ
ชิ้นละเท่าไหร่
อันนี้ขายสี่สิบค่ะ
อันนี้ชิ้นละสี่สิบ
ค่ะ ถ้าหมูก็สิขายเป็นขีดละหกสิบ
โอ้ ใหญ่มากนะเนี่ยอันนี้ข้อหมูย่าง ลาบร้อยเอ็ดแต่เป็นคนย่างตลาดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับเขามาทำงานกรุงเทพเห็นงานอย่าง
แต่เป็นคนกาฬสินธุ์ จ้า
เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านเราเป็นยังไงชีวิตขึ้นได้หันเหมาเปิดร้าน
จ้ะ เป็นแม่บ้านเสร็จแล้วก็ตั้งมีลูก
ลาบ
มีลูก บัดนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดงานก็ไปเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเสร็จ พอลูกใหญ่แล้วเฮ็ดหยัง หาหยังจับผิดจับเผลอก็บ่ได้ อยู่บ้านซื่อซื่อเกาะผัวกินค่ะ
โอ้
<chuckles>
มาจากย่างตลาดมาขอผัวกินก็เลย
จ้า
ขอผัวกินก็เลยบ่รู้สิเฮ็ดหยังก็เลยมาเปิดร้านตำบักหุ่ง
บ่รู้สิเฮ็ดหยังก็เลย พี่สาวก็เลยบอกว่าลองไป ลองไปขายเบิ่ง เพิ่นขายอยู่ แต่กี้เนาะมันบ่มีคอนโดที่แม่มาเปิดน่ะ
ครับ
แม่มาเปิดได้ปีหนึ่งคอนโดก็เกิด
อ๋อ
อ๋อ แม่ก็เลยนี่ พี่สาวบอกว่าให้ลองไปขายเบิ่ง ขายจั่งใดบ่ได้ก็ค่อยกลับมาเลี้ยงลูก
อ๋อขอเริ่มมาเริ่มตรงนี้เลยบ่
จ้ะ
ฝากให้พี่น้องนะครับเป็นแนวทางว่าการที่จะเปิดร้านอะไรสักอย่างถ้าเราไม่รู้อีหน่อยนี่เราจะมาเปิดตามข้างทางเลยมันได้ไหมคืออย่างว่าเอ้าอยากขายของนี่ยังไปซื้อของซื้ออย่างมากกับมาตั้งขายริมเลยได้บ่
มันบ่ได้จ้ะ
เออนี่แหละมันต้องเฮ็ดจังไดแม่
<chuckles>
มันต้องพานี่อย่างก่อน
ค่ะ จุด จุดเริ่มต้นก็คือจากศูนย์เลยแหละ มาใหม่ใหม่นั่งไห้เลย
โอ้เป็นยังไง
เพิ่นบอกว่าขายบ่ได้ตังค์เนาะ ขายบ่ได้ใจแล้วเพิ่นบอกว่า โอ๊ย กลับบ้านไปเบิ่งลูกเถอะ
เอาตอนนี้เขายังบ่มีทำเลเลย
แม่ อืม
เขาไปซื้อพวกนี้มานี่เขาสิมาตั้งขายริมทางเลยได้บ่
อา มันต้องเบิ่งทำเลก่อนน่ะ ก็ต้องติดต่อสถานที่
มันมีมันมีต้องติดต่อไผก่อนแม่นบ่แม่
จ้ะ
ติดต่อเจ้าของที่อีก
เนี่ย เจ้าของที่คือไผบัดริมทาง
เจ้าของที่
หน้าตึกจังซี่บ่แม่หรือว่า
จ้ะ อันนี้เช่าข้างใน
เซาจากข้างในอ๋อเซาเป็นหน้านี่
จ้ะ จ้ะ
เออเออนั่นแหละเผื่อพี่น้องข้างข้างที่กำลังดูบอกว่าเอ้ยเราก็อยากทำอาหารกินนะแต่จะเริ่มต้นยังไงก็ไม่รู้
จ้า
เงินลงทุนน่ะมีแต่ว่าซื้อของมาแล้วจะมาขายยังไงมันบ่ล่ะหนึ่งก็ติดต้องติดต่อมาให้ได้ก่อนนะบ่แม่นซุ่มสี่ซุ่มห้ามาตั้งเลยเด้บ่ได้เด้
จ้ะต้องหาที่ก่อน หาที่
แต่บ่แน่เด้ก็ตั้งเลยก็ได้เด้ให้มีปัญหาแล้วต้องเฮาจะเคลียร์เอง
จ้า นี่แม่น
แม่นบ่ล่ะ
ต้องตั้งก่อนให้ปัญหาเกิดก่อนเขาจะสิฮู้ผู้ใดเป็นเจ้าของ
ว่าสันเฮาตามหาตามหาเจ้าของที่เขาอาจสิบ่เห็นก็ได้
จ้าพอเขาตั้งปุ๊บพอเขามานี่เขาสิมาหาเขาเอง
แม่นบ่
จ้าเขาก็จะคุยกับเขาเขาแล้ว
ก็เสียงมีเรื่องจังหน่อยบ่บ่ต้องมีเรื่องแหละแต่ว่าก็แกว่า
เบิดก็เขาก็เว้านำเขาดีๆแม่นบ่ล่ะแต่เขาบ่ให้ขายมองนี่เขาก็ย้ายมอง
อ๋อ
ใหญ่มากไหม
จ้า
คนจะเยอะประมาณจะโมงแม่
ประมาณทุ่มสองทุ่มค่ะ
ทุ่มสองทุ่มตอนนี้ ใกล้จะห้าโมงคนยังว่างๆอยู่เอาแม่จัดเลยเฮ้ยตำกระท่อนตัวนี้เอาบ่นี่
จ้า
จ้ะ ตำซองนำบ่
เอาแตงออกที่เหรอ
เอาแตงออกเอาเป็นท่อน
จ้ะ
นี่กระท่อนครับพี่น้องบ้านเราเรียกต้อง
อืมมานี่ต้องสั่งตำต้อง
แต่ก่อนเป็นยังไงนะพ่อตรงนี้
ปลาเห็ดครับเก็บเห็ด
แต่ก่อนเป็นปลาเห็ด
ครับผมเนี่ยแถวนี้
ใส่ใส่
นี่แหละครับในคอนโดลุมพินีนะครับ ปลาเห็ด
อ๋อหมอคอนโดเนี่ย
ครับผม
สี่สิบกว่าปีที่แล้วมองนี่เป็นป้าเป็นอย่างเลยบ่
ปลา เป็นปลาครับแถวนี้ผม มาไปเก็บเห็ดแถวนี้
ไอ้เปิดมาสิบห้านะ
สิบห้าปี
อ้าวไม่ใช่สี่สิบห้าเหรออายุอายุสี่สิบห้า
ไม่สิประมาณ
อายุสี่สิบห้าบ่ครับ
ครับครับ
อายุห้าสิบ
ห้าสิบ
อาชีพ
เอาใหม่นะเปิดมาสิบห้าปี
ครับ
ตั้งแต่ตรงนี้คอนโดเนี่ยเป็นป่าอยู่บ่พ่อ
ครับผมเป็นปลาปลา
แม่นอยู่บ่
เก็บไปเก็บเห็ดปวกครับ
รอ
ครับผมไปเก็บเห็ดปวกสอนออยู่นี่มิตรปลากระถินครับเนี่ยตรงนี้ผมมีอย่างเลยโอ้ข้างหลังนี่ปลากระถินนั่นเลย
โอ้จังไหนคือมาได้ทีมองนี่พ่อ
เป็นคนทำงานแหละพอดีอะมัน มันก็ถึงจุดอะ คือจุดผมก็เลยเออออกมาออกมาครับพอดี มีพี่น้องเพิ่นบอกว่าที่มองนี้พระเจ้าสีเส้งว่าท่าน
ตอนนี้ปีหกแปดถ้าย้อนไปสิบห้าปีก็ประมาณปี
ห้าห้าสาม
ห้าสามใช่ไหม มันเงียบปานนั้นบ่พ่อ
โอ้โห งานมันเคลื่อนมากเลย
ตอนนั้นเขามาทำงานอยู่นี่เนี่ยกับจานโชค ลาดพร้าวสามห้ามาทำงานเล่นโปงลางอยู่
ครับครับ
แรกๆมาเรียนน่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วเอาเอาจัดแซ่บๆเลยพ่อ
ครับผม
จัดอาหารเอาจัดไป
ครับครับครับ
ซอยกัน ลาบ แอล เอ แต่คนเจ้าของอยู่กาฬสินธุ์
แมนผัวเราเป็นคน แอล เอ
อ๋อผัว แอล เอ
แมน
ตำบักทั่ว
เป็นไงคุณอินอยากให้ชิมไก่จ้ะใจแนะนำเลยเด่น
ก็ว่าบ่ มันนุ่มเหรอวะ
นุ่มวะ
เออ หมูไก่แซ่บ ไก่ยักษ์บาทเนี่ยโจ
สี่สิบบาทชิ้นละสี่สิบบาท
พวกไก่อร่อยครับ สะโพกอ่ะ นุ่มเลยอ่ะ อืม อืม
เป็นไง
ไก่อร่อยมาก
นุ่มปะ
อืม ไก่อร่อยตำถั่วอร่อย
นี่ลองตำต้องเบิ่งมัน
ต้องมันคือคือเราตำประมาณมาบ่ใส่น้ำตาลหลายนะ หวานเลย หน่วยหวาน
ยังก็ ยังก็ว่างั้น
หวาน
ยังก็บ่ก่อนหน้านี้แม่
เราตำประมาณมาบ่ใส่น้ำตาลหลายนะ คือว่าเราบ่ใส่น้ำตาลปะ
อืมคือว่าเราใส่บ่ใส่น้ำตาลหลายชิมเบิ่งหวานเลยบัดนี้
อืม หวาน หวานมักต้องหรือหวานเอา
หวานมักตอง อืม
อืม
ปลาหมักต้อง
แซ่บครับ ได้ ตำผ่าน
ตำแตง เอ้ยตำเอ้ยตำทั่ว
คือ ร้านอาหารที่ทำมานานเนี่ยรสมือเขาก็จะปรับไปเรื่อยๆจน จนมันอยู่สูตร จนมันได้เนาะ
จนมันนิ่งมันนิ่ง
อืมเขาจะรู้รสชาติเครื่องปรุงเขา เข้าใจปะ
แม่นวัตถุดิบเขาพร้อม
ผู้ชมครับถ้าเราเป็นเชฟ แต่เราไปทำร้านคนอื่นหรือไปทำครัวคนอื่นรสชาติจะไม่ได้อย่างที่เราได้นะไม่ใช่น้ำปลา
จ้ะ มันจะเปลี่ยน
มันเหมือนเราไหมน้ำปลาร้าอาจจะคนละรสชาติทำจนรู้รสตัวเองอ่ะ
ขออนุญาตครับผม
โอ้มากครับพ่อ
เชิญครับ
ซอยจุแนวขมๆครับ
อืม อืม อ่ะ อืม แซ่บพอแซ่บ อ้าว
เพราะว่าที่คุณอีทบอกบอกก็คือ
อืม
เหมือนบางร้านก็ใส่น้ำปลาคนละยี่ห้อ
งาน
ใส่น้ำตาลคนละแบบใส่เครื่องปรุงคนละแบบ
ดีวัวขมคนละอย่าง
จ้า
คือเป็นเชฟจริงแต่ว่าเวลาไปใช้ครัวคนอื่น ยากเหมือนกัน
วัตถุดิบแล้วก็แหล่งที่มาก็ไม่เหมือนกันนะ
ถูก พ่ออะไรได้พ่อยังอ่ะ
อันนี้ต้ม กระดูกอ่อนครับ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน หมูเนี่ยเนาะ
หมูหมู
ใส่หมูอ๋อ หมูแล้วก็ใส่เห็ดด้วย ชิมดู แบบเปรี้ยวลาดพร้าวเนี่ยครับเป็นย่านที่ผมเคยมาทำงานที่นี่ ตอนมาเรียนใหม่ๆกับอาจารย์โชค
กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้วจ๊ะ
ลาดพร้าวสามห้าชื่อร้านครัวไทยลาว น่าจะยี่สิบกว่าปีนะโชคนะ นั่งรถเมล์จากสนามหลวง มาที่นี่แทบทุกวัน
ทุกวันแทบทุกวัน
ทำงานบางบางวันเหนื่อย ไม่มีเงินค่ารถก็นั่งแท็กซี่กลับค่าตัวก็หมด
อ๋อก็ต้องนั่งต้องนั่งรถเมล์เพื่อจะได้ค่าตัวเหลือ
รถเมล์บางวันมันก็ต้อง เลยป้ายก็มี เพื่อความเหนื่อย
รับเครื่องรถเมล์บอก
กับรถเมล์เพราะว่าต้องไปเรียนแต่เช้าอีก กลับดึกไม่ไหว โอ้ กี่ปีโชค เราเรียนสองปีใช่ไหมที่นี่ เรียนอยู่สองปี หาเงินส่งตัวเองเรียนแล้วก็ส่งไปให้พ่อให้แม่ด้วย
จ้า
บรรยากาศแบบนี้คุ้นชินมากๆ โอ้ วันนี้ล้นโต๊ะ อ่ะ ยำเล็บมือนางนะฮะ ลองดูหน่อย
เชิญคอหมูย่างส่งให้น้องจิ๊บเลยจ้ะ
อืม
หลานจิ๊บหลานจิ๊บ
นี่ดูสิ ของแท้ต้องแบบนี้
อืม
ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะแต่งงานแล้วน้องจิ๊บ
มีมันแล้วนะ
มีมันด้วยค่ะติดมันง่าย
เออ เออ นี่ฮะร้านลาบข้างทางอาจารย์โชคดู
หวานนุ่ม
ลาบ แอล เอ
จิ้ม
อ่ะ
นุ่มไหม
นุ่มมากนุ่มมากอ่ะ
นุ่มๆดูลองน้ำจิ้มดู
อืม
นุ่มๆ
พอดี ตัดเปรี้ยวกับเค็มอร่อยพอดี
เออ
อย่างแรกเลยเปรี้ยว พอตอนนี้รสหวานแล้วก็เค็มอ่ะ
เออ เออ
มันพอดีพอดี
เดี๋ยวก็ไปเจอ ปลาทอนมันจะเปรี้ยว ไปเจอปลาร้ามันจะเค็ม
ค่ะ นัวนัวอ่ะ
เออแล้วก็เจอหวาน
อืมจะหวานด้วยอร่อย สามรสครบรส
อันนี้หมู
หนูชอบกลิ่นหอมของพริกป่น
อ๋อ
พริกมัน หอมกินใบโหระพาใช่ไหม
ชิ้นเขาจะมีกระดูกอ่อนนะผู้ชมเนี่ยเขาจะมีกระดูกอ่อนอยู่ด้วยติดมาด้วย แล้วก็มีมันอยู่นิดๆ
ซอยจุ๊อ่ะไม่ชอบจัดหน่อยซอยจุ๊มา
อืม อืม ซื้อติดรถซื้อติดบ้านไว้นะครับมีขวัญใจตอนนี้ผมก็โอ้โห พี่นี่ทั้งครอบครัวติดงอมแงมเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเหนื่อยๆเพลียๆเวียนเวียนศีรษะตัวนี้ช่วยได้นะครับยาดมสมุนไพรตราโบแดงตัวนี้เลยครับมีสองสีให้เลือกนะครับ
ติดงอมแงมเลย
สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ
จ้า
ตัวนี้ทีมงานที่ออฟฟิศทุกคนต้องมีประจำตัวเลย คุณพ่อคุณแม่ด้วยช่วงนี้อากาศร้อนๆหรือว่าเราทำงานเหนื่อยๆนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับ
จ้า
มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศนะครับซื้อไปฝากเพื่อนซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะฮะอันนี้ ยาดมสมุนไพรตราโบแดงฝากไว้เลยนะครับนี่คือผู้สนับสนุนของเรานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ก็หอมสดชื่นนะครับเดี๋ยวไปฝากพ่อค้าแม่ค้าด้วย เอาไปฝากคุณแป๊บนึงมามามาแม่เอาสีเขียวหรือสีแดง
เอาสีเขียวจ้ะใส่
แม่สีเขียวเนาะอ่าไอพ่อเอาสีแดงนะครับ
ครับ
นะครับผู้ชมครับนี่แหละฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านลาบ แอล เอ นะครับที่ หน้าปากซอยลาดพร้าวห้าสิบเอ็ดนะครับ รสมือไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าทำมาสิบห้าปี ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงการันตีได้เพราะว่าทำมานานแล้วแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับพี่น้องครับลาบก้อยส้มตำตำบักกะท่อนขมี่นะครับคนทำมาหากินบ้านเฮานะครับฝากร้านอีพออีแมนเดอร์ผู้ใดมาแถวนี้ลาดพร้าว ห้าสิบเอ็ดผ่านบ่ได้ร้านลาบ แอล เอ แล้วก็ฝากยาดมตราโบแดงด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แซ่บๆครับแซ่บ